ทักทายและสวัสดีแฟนๆ Manchester City ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับวันที่มีบอลเตะค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมาพรีวิวพูดคุยกันถึงความพร้อมของ Manchester City ของเราก่อนที่จะลงฟาดแข้งกับทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองในกลุ่ม G คืนนี้เวลาตีสองของบ้านเรานะคะ ก่อนอื่นก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาพูดคุยกันถึงฟุตบอลในค่ำคืนนี้ที่ทีมรักของเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ ในเวลาตีสอง ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าก็อย่าพลาดนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมรักกันสำหรับฟุตบอลในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก Manchester City ของเรานะคะ ก็นับว่าเป็นเต็งแชมป์ในรายการนี้นะคะ และในขณะนี้ก็มีอยู่ สาม แต้มเป็นจ่าฝูงในกลุ่ม G นะคะ และทางแอดมินเองก็มองว่าโอกาสในการเข้ารอบต่อไปของแมนซิตี้ค่ะ เปิดกว้างแบบสุดๆเลยนะคะ ส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษปัจจุบันนี้เป็นอันดับสองของตารางนะคะ ตามหลังอาร์เซนอลอยู่เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น แต่เนื่องจากว่าโปรแกรมเตะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นถูกเลื่อนออกไปก่อนนะคะ นักเตะของเรานะคะก็ได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ สำหรับจุดเด่นของ Manchester City ในชุดนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นในเรื่องของเกมรุกที่มีความหลากหลายโจมตีได้ทุกทิศทางนะคะ แล้วก็อัปเกรดความโหดเพิ่มเติมก็คือการที่ได้เออร์ลิง ฮาแลนด์มาคอยช่วยปิดบัญชีในพื้นที่สุดท้าย ส่วนเกมรับก็ยังคงจะต้องคอยระวังเกมโต้กลับจากคู่แข่งที่จ้องเล่นงานนะคะ โดยเฉพาะทางด้านคู่แข่งในเกมนี้ก็น่าจะน่ากลัวมากกว่าเกมแรกที่เราเจอกับเซบีย่าแน่นอนนะคะ เราไปดูทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้าง ในเกมแรกของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดอร์ทมุนด์เองนะคะ ก็เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์นะคะ เก็บ สาม แต้ม แต่ว่าก็เป็นอันดับสองรองจาก Manchester City ของเราส่วนผลงานในบุนเดสลีกาเยอรมัน ในเกมล่าสุดนี้ก็ได้จัดผู้เล่นชุดใหญ่ แต่ก็บุกไปแพ้ไลซิกอย่างขาดลอยนะคะ ทำให้ปัจจุบันนี้หล่นมาอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการที่ดอร์ทมุนด์ขาดเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ทำให้ประสิทธิภาพในเกมรุกของทีมลดลงไปมากนะคะ ตัวใหม่ของดอร์ทมุนด์อย่างอเดเยมี่ก็เจออาการบาดเจ็บเล่นงานอีก จำนวนประตูของทีมก็เลยหายไปเยอะเลยค่ะ ส่วนในเกมรับก็ยังคงมีข้อผิดพลาดให้เห็นกันบ่อยๆ กองหลังนะคะค่อนข้างช้า รับมือกับเกมเจาะตามช่องได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นักนะคะ ความน่าสนใจนะคะอยู่ที่การได้เจอทีมเก่าอย่างรวดเร็วของเออร์ลิง ฮาแลนด์และมานูเอล อาคันจีนะคะ ในเกมนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดูจะเหนือกว่าในหลายๆด้าน ทั้งฟอร์มการเล่นที่กำลังลงตัวเป็นอย่างมาก มีแนวรุกที่อันตรายแบบสุดๆนะคะ พร้อมที่จะปูพรมบุกใส่คู่ต่อสู้ได้ตลอดทั้งเกม ความฟิตของนักเตะก็ดีกว่าด้วย เนื่องจากว่าได้พักอย่างเต็มที่ และไม่ต้องเดินทางนะคะ ส่วนทางทีมเยือนดอร์ทมุนด์นั้น ก็เพิ่งจะผ่านเกมหนักในลีกมาหมาดๆนะคะ แล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ไม่สู้จะดีนัก ประจวบกับการที่ดอร์ทมุนด์นั้นได้เสียเออร์ลิง ฮาแลนด์ ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการทำประตูนั้นลดลงไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ ดูแล้วนะคะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราน่าจะเป็นต่อเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้สำหรับนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามนะคะ ผู้รักษาประตูก็ยังคงจะใช้เอดิสัน โมราเอสนะคะ ประกันหลังก็จะใช้เจาคันเซโล ลูเบนดิอาส มาดูเอล คันยี และเซคิโอ โกเมสนะคะ ส่วนกองกลางก็อาจจะใช้โรดี้ อีควายกุนโดกัน เควิน เดอบอย และเบร์นาโด ซิลวาค่ะ ส่วนกองหน้าก็จะใช้ฟิลโฟเดน และเออร์ลิง ฮาแลนด์ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมรักด้วย เวลาตีสองนะคะ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ และเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้ แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะคะ และทางแอดมินนะคะ ก็มองว่าในเกมนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ค่ะ ไปต่อกันกับข่าวคราวอื่นๆของทีมกันบ้างนะคะ ในข่าวแรกนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังนะคะ ก็ได้ออกมายืนยันผ่านทางช่อง YouTube ของตนเองว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ จะเป็นอีกหนึ่งทีมค่ะ ในฤดูกาลหน้าที่พยายามจะเซ็นสัญญาคว้าตัวจูด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์ดาวรุ่งดีกรีทีมชาติอังกฤษในวัย สิบเก้า ปี ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพอีกหนึ่งคน นับตั้งแต่ที่เจ้าหนูจูดคนนี้นะคะ ย้ายไปในลีกเยอรมัน เขาก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้เขาได้รับความสนใจมากๆจากสโมสรต่างๆทั่วยุโรปเลยทีเดียวค่ะ แต่ตามรายงาน แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเรอัลมาดริดก็เป็นสองทีมที่น่าสนใจสำหรับนักเตะมากที่สุดและหากซิตี้สามารถคว้าตัวเบลลิงแฮมมาได้สำเร็จก็จะเป็นนักเตะรายที่สี่นะคะ ต่อจากอิลกายกุนโดกัน เออร์ลิง ฮาแลนด์ มานูเอล อาคานยี ที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ดึงมาเสริมทัพจากดอร์ทมุนด์ได้สำเร็จ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ พอล โรบินสัน อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษ เขาก็ได้ออกมากล่าวกับฟุตบอลอินไซต์โดยเรียกร้องให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เซ็นสัญญาคว้าตัวโทนี่ โครส มิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปีของเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้า โรบินสันนะคะ ซึ่งทำงานเป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์เกมให้กับสกายสปอร์ตก็เชื่อว่าเพลย์เมคเกอร์ชาวเยอรมันรายนี้จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนซิตี้และก็ได้เรียกร้องให้สโมสรพยายามคว้าตัวเขามาให้ได้ โรบินสันได้กล่าวว่านั่นจะเป็นเกมที่ง่ายเลยครับและโทนี่โครสจะเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมที่ได้เข้าไป เขาจะนำประสบการณ์และคุณภาพมากมายให้แก่ทีมแน่นอน ใช่ เขาอยู่ผิดฝั่งในวัย สามสิบ ปี แต่เขาจะไปร่วมทีมที่ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก จะมีหลายสโมสรหลังจากนี้ที่สนใจเขา ผมมั่นใจทีมที่มีเขาอยู่จะได้รับประโยชน์จากการที่มีผู้เล่นยอดเยี่ยมอย่างเขาในปีหน้าแน่นอน ดังนั้นหากซิตี้สามารถเซ็นสัญญากับเขาแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ได้แล้วก็มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาและเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้านะคะ มีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคำแนะนำของพอลโรบินสันที่แนะนำบอกว่าให้ดึงโทนี่โครสนะคะมาร่วมทีมให้ได้ในซัมเมอร์หน้าค่ะ ข่าวท้ายสุดและสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะเออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าของ Manchester City ของเราก็ได้ออกมายอมรับว่าเขามีเป้าหมายที่เป็นความฝันครั้งใหญ่ในการได้มีโอกาสประสบความสำเร็จในการชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับทีมเรือใบสีฟ้า เออร์ลิง ฮาแลนด์นะคะก็ได้กล่าวว่าผมต้องการที่จะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปในฐานะนักฟุตบอลกับซิตี้นั่นคือหนึ่งความฝันในสิ่งที่สำคัญที่สุดและผมต้องการที่จะพัฒนาเอาชนะเกมการแข่งขันการคว้าถ้วยรางวัลและได้มีช่วงเวลาที่ดีผมรักแชมเปี้ยนลีกผมต้องพูดถึงมันทุกคนรู้จักสิ่งนี้และการคว้าถ้วยรางวัลนี้ถือเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่สำหรับผมยามที่ผมตื่นในทุกๆเช้าผมฟังเพลงนี้มันเป็นเพลงประจำทัวร์นาเมนต์เพลงโปรดของผมผมชอบมันมาตลอดค่ะก็ขอให้ในฤดูกาลนี้นะคะเออร์ลิง ฮาแลนด์และทีมเรือใบสีฟ้าของเราคว้าแชมป์ในรายการนี้มาให้สำเร็จด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทีมรักค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะและพบกันกับข่าวสารเรือใบสีฟ้า Manchester City ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ